คลิปนี้นะคะ แม่มุ่ยมาตอบเม้นต์หนึ่งนะคะ แม่มุ่ยแคปไว้ไม่ทันนะคะ เม้นต์นั้นบอกว่า แม่มุ่ยเคยพากัญชาออกไปข้างนอกบ้างไหมครับนะคะอ่ะแม่จะบอกว่าแม่พากัญชา แม่พาน้องออกกำลังกายทุกวันนะคะ แม่พาน้องเดินทุกวันนะคะ ดูหน้าน้องดิหน้าน้องก็ไม่ได้เครียดนะ เห็นมานั่งยิ้ม หน้าน้องไม่ได้เครียดนะคะ แม่มุ้ยจะพาน้องเดินประมาณ1 ทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มถึง2 ทุ่ม 15บางทีก็2 ทุ่มครึ่งเลยนะคะ แม่มุ้ยจะพาน้องออกกำลังกายทุกวันนะคะดูหน้าน้องยิ้มเห็นไหม น้องไม่ได้เครียดนะคะ คือในคลิปอะแม่มุ้ยก็จะมีแบบว่าถ่ายแต่อยู่ที่ร้านอยู่ที่ร้านแบบนี้ก็คือมันเกิดขึ้นจริงไงคะเหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์ที่เรียวนะคะเป็นเหตุการณ์ที่จริงนะคะ เกิดขึ้นจริงนะคือแม่มุ้ยเป็นเปิดเป็นร้านกาแฟนะอ่ะแล้วแม่มุ้ยเปิดร้านทุกวัน แล้ววันไหนที่แม่มุ้ยหยุดแม่มุ้ยพาน้องไปจูงอ่ะแม่มุ้ยไปกับน้องแค่2 คนนะคะ ไปกับน้องแค่มีแค่นี้เองนะ จริงๆแล้วคือแล้วถ้าแม่มุ้ยจะถ่ายไปด้วย แล้วก็ออกนอกสถานที่ไปด้วยอ่ะบางทีมันไม่สะดวกนะคะ บางทีมันไม่สะดวกนะเพราะว่ากัญชาแรงเยอะมากๆ กัญชาเป็นอะไรที่แรงเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะคลาดสายตาแม่มุ้ยไม่ได้เลย เพราะว่าแม่มุ้ยออกข้างนอกอ่ะแม่มุ้ยเป็นบางทีไม่ได้ใส่ที่ปอกปากอ่ะแม่มุ้ยต้องระวังเพราะว่าบางทีอ่ะอย่างกัญชาแบบเขาไม่อะไรกับใครอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า คนภายนอกเห็นเขาหล่อไง อันนี้ไม่ได้ชมลูกนะ คือแบบอยากเล่นแม่เข้าใจอย่างนี้พอนี้เราก็จะต้องระวังไงคะ แม่มุ้ยจะต้องระวังทีเนี้ย เวลาแม่มุ้ยไปกับเขาสองคนเนี่ยแม่มุ้ยจะมาจูงมือนึงแล้วถือโทรศัพท์มือนึงอ่ะไม่ได้เลย เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะอันตรายนิดนึงเนาะ นั่นแหละ เพราะว่าเวลาเราถือโทรศัพท์เราก็ต้องอัดคลิปเราก็ต้องพูดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแม่มุ้ยมาตอบคำถามนี้แล้วนะ แม่มุ้ยแคปไว้ไม่ทันนะคะ จะบอกว่ากัญชาออกเดินออกกำลังกายทุกวันนะคะ ทุกวัน ไม่ทุกวันน้องอยู่ไม่ได้นะคะ ออกเดินออกกำลังกายทุกวัน เห็นไหมน้องยิ้ม <laughs> น้องยิ้มกัญชารักแม่ รักแม่ก่อนเร็ว กัญชารักแม่เห็นไหมเพราะฉะนั้นกัญชารักแม่นะคะ กัญชารักแม่นะคะ เป็นวลีฮิตไปแล้วนะ กัญชารักแม่นะคะ ตอบคำถามแล้วนะ แม่มุ้ยไม่สามารถทำได้นะคะ ที่จะจูงน้องไปแล้วก็ถ่าย อัดคลิปไปนะคะ เพราะว่าบางทีอันตรายเนาะนะแม่มุ้ยมาตอบคำถามให้แล้วนะคะ หายคาใจแล้วนะกัญชาสวัสดีค่ะก่อน เก่งมากลูก เก่งมาก จุ๊บ บ๊ายบายโอ้ยจะจุ๊บแม่